ไอ้สนุก ถ้าทัดไม่มาผมก็ว่าไอ้ผู้หญิงนี่มีน้อยนะตัว ตัวเลือกน้อยมากเลยอ่ะผู้หญิงคือ มันแทบจะไม่มีอ่ะ มาใครแล้วนะพี่พี่อุทิศ พี่ว่าไปแล้วไม่ต้องแข่งนะ พี่พี่จะรูนใช่ไหมกับใครแล้ว
กับป้ายา
เออกับป้ายาเนี่ยไม่คู่เดียวไปเลยเอ้ยไม่มีใคร
ไม่มีใครรุ่นนั้นไม่มีใครแล้วเจ็ดสิบ
อายุเท่าไหร่
เจ็ดสิบกว่าเจ็ดสิบเอ็ดไม่มีใครไปเลย
กว่า
แล้วไม่ดีกว่า อู้แต่แต่รุ่นครูต้นนะยังอยู่ มาไหม
รุ่นอะไรอ่ะ
เอาแต่ของใหม่นี่เรา
ของแท้
มันคืออะไรอ่ะมันข้าวเกรียบ ปอโอะ
สวัสดีครับ
เหมือนไฟมันดับไปดวงหนึ่งไหม
สองดวง นี่ดวงกลางแล้วก็ดวงนู้นดวงริมนะสนามนู้นจะมืด
มืดก็สว่างแล้วใช่ปะ
อืม
มืดก็ยังสว่าง
อืมมันมีสนามนี้ช่วยถ้าถ้ามันเดี่ยวเดี่ยวอาจจะมืดเลย ตอนแรกเล่นอยู่สนามเดียวจะมืด
เอาเลยเอาเลย แดง แดง อ่า พี่เหรียญครับเดี๋ยวขอพี่เหรียญเกมหนึ่งพี่เหรียญคู่กับน้องน้องน้องนัทก็ได้ครับ พี่นะ
ซ้ายขวาแล้วด้านซ้าย
อืม
โอเคครับ
อืมเกมแล้วเหรอ